สนับสนุนรายการโดย ดอกจันหนึ่งสองสามแกรมมี่ได้หมดเลย โหลดไม่อั้นยกค่ายแกรมมี่
เย้ โห อ้อ โอ้ อาใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครับช่วง
โอ้ย
เดี๋ยวครับ
โอ้ใจเย็นเลยครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยนะครับ ดอกจันหนึ่งสองสามแกรมมี่ได้หมดเลยโหลดไม่อั้นยกค่ายแกรมมี่นะครับ
อ่านะครับผมพอมาถึงช่วงนี้ก็คือ gmm Music Close Up ประจำเดือนกันยายนนี้นะครับผมก็เป็นพี่ป้าง นครินทร์ กิ่งศักดิ์นั่นเอง
ครับ
และตอนนี้นะครับผม ที่นี่แฟนคลับ
เขาอยู่กับเราแล้ว
กับอีกแฟนอีก หนึ่งพันห้าร้อย
อืม
คนที่อยู่ข้างล่าง
หนึ่งพันห้าร้อยคนที่รอข้างล่างนะฮะ
รอชมอยู่อีกสามล้านคนที่ดู จี เอ็ม เอ็ม แซด ตอนนี้ไปพบกับเขาเลยครับพี่ป้าง นครินทร์ กิ่งศักดิ์เย้ โอ้โห
เอ่อ
เดี๋ยวน้องๆ
เดี๋ยวขอ ขอตัวพี่ป้างก่อนนะครับ
เออพี่ๆพี่ๆขออนุญาตแป๊บนึงครับ
นิดนึงนะครับ
พี่ขออนุญาตแป๊บนึงครับ เอ
โอเคพี่ป้างสวัสดีครับ
พี่ป้างสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหตะกี้เห็นพี่ กำลังวุ่นวายเลย
<laughs> แจกลายเซ็นอยู่ครับ
นี่ มาได้ข่าวว่าลงมาจากข้างบนข้างบนก็กำลังวุ่นวายอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
เขาเซ็นอยู่ครับ
อ๋ออ่าอ่าอ่ามาถึงคำถามแรกก่อนเลยครับพี่ป้างในการทำงานอัลบั้มนี้มันเป็นเป็นยังไงบ้างพี่
<laughs> เซ็นอยู่เหมือนกันครับ เป็นยังไงบ้างครับ
อืม
เป็นเป็นการทำงานที่ค่อนข้างจะผ่อนคลายสำหรับพี่นะ เพราะมันเป็นห้าเพลง มันไม่ได้ทำสิบเพลงเหมือนสมัยก่อน
อืม
ครับ
ถ้าสิบเพลงสมัยก่อนมันจะใช้เวลาเยอะอะครับ
อืม
แล้วพี่เป็นคนแบบ ทำทุกอย่างอะเอ่อเนื้อร้องทำนองเรียบเรียง ถ้าสิบเพลงอยู่หายไปในห้องห้องอัดกับอายุของพี่พี่ว่ามันมากไป
อืม
ก็เลยจำกัดไว้ที่ห้าเพลง ก็เลยทำด้วยความสบายๆ
อื
ครับ
ก็คือเหมือนค่อยๆไป
ครับ
ม
เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่อยๆไปเรื่อยๆก็สลับกับการออกไปเล่น
อืม
Concert ตามร้านอะไรด้วยครับ
ทำไมอัลบั้มถึงชื่อกลางคนนะครับพี่
ก็พี่อยู่ในวัยกลางคนครับ
ตรงๆอย่างนั้นเลยครับพี่
<laughs> ตรงๆกันเลยตรงๆกันเลยก็คือประมาณว่าเออ จริงๆแล้วมันคนที่อยู่ในวัยกลางคนแล้วยังยังสามารถออกอัลบั้มอยู่ด้วยจริงๆมันก็มีความหมายของมันอยู่นะครับ
ครับ
คือ นักร้องมันควรจะวัยรุ่นสดใสหล่อๆอะไรเงี้ยคือเรา
อืม
กลางคนแล้วเรายังออกอัลบั้มได้อยู่มันมีความหมายสำหรับพี่มากคำว่ากลางคน
อื
ครับ
มแต่แต่ตอนแรกผมผมยังคิดในใจว่า มันต้องมีอะไรมากกว่าเพราะว่าเวลาผมเจอเนื้อเพลงพี่ป้างผมรู้สึกว่า
ครับ
มันครีเอทีฟมันแรงมาตลอดเลยอ่ะ
ครับ มันก็มีมากกว่าเหมือนกันนะครับก็คือจากหน้าปกอัลบั้มนะครับ
เออเออ ครับผม
ว่าเราผ่ากลางตัวตุ๊กตาออกมาคำว่าผ่ากลางนี่มันคือ กลางตัวใช่ไหมฮะ
อ่า
มันยังมีแสงประกายออกมา
อ่
อืม
คือณเวลาตรงกลางตอนเนี้ย
า
พี่ยังพอมีไฟที่จะทำเพลงให้แฟนเพลงฟังอยู่
นี่ไงเห็นป่ะนี่ไง
เรื่องของเรื่องเป็นอย่างนั้น
วู้โอ้โห มันไม่ใช่แค่วัยแน่ๆเวลาพี่ป้างคิดน่ะไม่ใช่แน่ๆอ่า
ก็คือพอเห็นไม่ก็ตอบโจทย์เลยว่าอ๋อเป็นอย่างนั้นเอง
ยังมีไฟอยู่นั่นเองนะครับผมแล้ว
แล้ว
ขอหลบแสงหน่อยนะครับครับนะครับ
อ่าได้ ขอด้วย แสบตาเกิน
พี่ป้างได้ได้ร่วมงานกับคุณตั๊กแตนเป็นยังไงบ้างครับ
อืมอืมอืม
เออเป็นสิ่งที่ประทับใจมากครับคือพี่แต่งเพลง featuring กับผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาก็กะจะให้เป็นนักร้องลูกทุ่ง มาร้องตอบโต้กับไอ้ไอ้หนุ่มเมืองกรุงนะครับ
อืม
เอ่อก็มีความกังวลอยู่นิดหน่อยว่าเอ่อน้องเขาจะเข้าใจไหมน้องเขาจะมาร้องเพลง ป๊อปร็อกแล้วเขาจะเข้าใจ เอ่อ feeling ไหมเข้าใจความรู้สึกมันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
กังวลอยู่นิดหน่อยกะว่าถ้าน้องไม่เข้าใจจะอธิบายกัน ให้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 ได้อะจะกี่ชั่วโมงก็ต้องอธิบายกันให้ได้
อืม
ปรากฏว่าวันที่นัดน้องมาร้องไกด์นะครับนัดมาร้องไกด์ ก็คือ อธิบายห้านาทีเอาไงดีพี่เออหนูเป็นตัวหนูนะครับลองดูเป็นตัวหนูเลยเพราะว่าเพลงนี้มันคือ อีสาวต่างจังหวัด
อ่า
คุยกับไอ้หนุ่มกรุงเทพอยู่แล้ว
อืม
ลองเป็นตัวหนูดูเลย เข้าไปร้องสิบห้านาทีพี่บอกว่าอันนี้ได้เลยสิบห้านาทีเท่านั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เลยของพี่นี่คือได้เป็น master เลย
ได้เป็น master เลยครับ
ไม่ไกลแล้ว
ไม่ไกลแล้วครับ
อืม
เพราะทั้งทั้งอารมณ์ทั้งอะไรที่ที่ที่น้องเขาร้องมามันใช่เลยพี่ต้องการความขี้เล่นหน่อยๆพี่ต้องการแก้วเสียงที่สดใสหน่อยๆพี่ต้องการการเหมือนแบบ
อืม
เหมือนเหมือนจะ เหมือนจะจริงเหรอไอ้หนุ่มกรุงเทพจะมา อะไรหลอกสาวต่างจังหวัดหรือเปล่าเดี๋ยวมัน feeling นี้มันออกมาครับพี่ก็เลยบอกตั๊กแตนว่าอันเนี้ยได้เลยพี่เอาไปใช้เลย
อ่า อ๋
ตั๊กแตนเขาก็
พอเวลา
อ
งงฮะพี่เสร็จแล้วเหรอสิบห้านาที ครับ
อ๋อ
ดีมากประทับใจมากแปลว่าน้องเขาเข้าใจแล้วก็เก่งมาก
อืม
แสดงว่าพอให้เขาเป็นตัวตนเขาเองนี่เขาเขาทำงานง่ายขึ้นอย่างเงี้ยพี่
ครับครับแล้วก็
แล้วแล้วมีใครมา feat ในงานอัลบั้มครั้งนี้
อีกคนก็คือเอ่อ Fucking Hero
Fucking Hero
มีอยู่สองคนครับน้องตั๊กแตนกับ Fucking Hero
อ๋อ
ครับคนนี้ก็เป็นอีหลอบเดียวกันเลยครับ โชคดีที่พี่ค่อนข้างจะเลือกคนได้ถูกต้องกับเพลงของพี่
อ่า อืม
เอ่อ Fucking Hero คือพี่มีท่อนฮุกของพี่ที่พี่ตะโกนอยู่ในเพลงนะแล้วท่อน verse พี่บอกว่าเออเขาชื่อก๊อฟนะ
ครับ
บอกก๊อฟไปแต่งแรปของก๊อฟมาเองเลย
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า
ฟรีบาร์เลยใช่ไหมอันนี้คือแบบไม่มี
ฟรีบาร์เลยคือแต่งแรปมาแต่ขอให้เป็นเนื้อเรื่องเหมือนของพี่นะ
อ่าเรื่องเดียวกัน
ก็เล่าเล่าเรื่องให้เขาฟังว่าพี่อยากให้เป็นงี้งี้งี้เขาก็หายไปหายไปสักสองสามอาทิตย์ แล้วเขาก็บอกว่าพี่ป้างครับเดี๋ยวผมส่งทางอีเมลแล้วพี่จะแก้ไงก็บอกผมแก้ไปแก้มาอะไรเงี้ยปรากฏว่า พอดูแล้วโอ้โหเขียนเนื้อดีมากพี่ก็บอกก๊อฟว่าพี่ไม่แก้อะไรเลยเนื้อที่ก๊อฟเขียนมามันดีมากอยู่แล้ว
อืม อื
ครับ
ทั้งนี้ทั้งตั๊กแตนทั้งก๊อฟเองนี่ก็คือแบบพี่ป้างให้เป็นตัวตนเขาเองเลยกัน
ม
ใช่ครับ
ท่านร่วมงานกัน
ใช่ครับ
คราวนี้ผมถามถึงเรื่อง
อืม
เอ็ม วี ภูมิแพ้กรุงเทพสักนิดหนึ่งครับที่พี่ป้างเป็นกำนันใช่ไหมพี่
ครับ
เป็นยังไงบ้างพี่ตอนถ่ายทำบรรยากาศการถ่ายทำหรือที่ไหนครับพี่
ที่มวกเหล็กครับ
ครับ
มวกเหล็กก็ บรรยากาศมันตามเนื้อเรื่องอะครับเราเอ่อไอ้หนุ่มกรุงเทพไปต่างจังหวัด
ครับ
เขาก็เลือก location ได้แบบดีมากครับปลอดโปร่งสวยงาม
อืม
ครับสวยงามแล้วก็บรรยากาศอากาศดีมาก
อืม
ครับตามตามเพลงเลย
ถ่ายนานไหมครับพี่
ถ่ายสองคืนครับเอ่อสองวันสองคืน
ก็คือไปนอนค้างอยู่ที่นั่นเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อืม โอเคคำถามในช่วงแรกเดี๋ยวต้องขอไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาเปิด EP อัลบั้ม กลางคนพร้อมๆกันแล้วนะครับเดี๋ยวนับถอยหลังพร้อมๆกันนะนับตั้งแต่สิบนะ ไกลไปป่ะอ่ะห้าแล้วกันขาดตัวนะ เอาละครับห้า สี่สามสองหนึ่งเย้ โอ้โห อย่างเป็นทางการอย่างเป็นทางการนะครับผมอ่า
อย่างเป็นทางการครับ
ถ้าเปิดอัลบั้มแล้วขอขยี้เป็นเพลงเพลงเลยนะครับ
ทีละเพลงไปเลยดีกว่า
อ่า
ขยี้มาเลยครับ
ครับ
เริ่มจากเพลงแรกครับพี่ภูมิแพ้กรุงเทพ
ครับ ครับ
อ่า พี่คิดอะไร เพราะเดี๋ยวก่อนนะคือที่ผมต้องถามนี้เพราะผมอะได้เห็นปกข้างใน
คิดอะไร
อืม
ครับ
แล้วภาพที่มันแสดงอยู่บนนั้นมันคือ ข้างบนเป็นเมืองข้างล่างเป็นทุ่งนา
ครับ ครับ
อืม
เนี่ยมันยังไง
เออหลักๆแล้วนะครับพี่ พี่รู้สึกว่า เมืองหลวงของเรากรุงเทพของเราเนี่ย เต็มไปด้วยมลภาวะ
อืม
พี่พี่สงสัยตลอดเวลาว่า อะไรมันทำให้เราต้องมา อยู่ในสถานการณ์แบบนี้จริงๆมันไม่ใช่ที่ที่คนจะอยู่นะ
อืม
ไอ้ที่เวลารถติดแล้วควันเสียระเหยขึ้นมาแล้วเป็นแผ่นควัน
อ่า
ไม่ใช่ที่ที่สิ่งมีชีวิตจะอยู่อ่ะเออ ก็คือเหมือนจะเป็นการสะกิดถึงเรื่องเหล่านี้ด้วยว่าทำไมมลภาวะของเมืองหลวงเรามันถึงมากมายขนาดนี้ติดอันดับโลกอะไรขนาดนี้
อืมอืม
อยากจะหยิบเรื่องนี้มาพูดแต่
อ่า
พี่ไม่ชอบพูดอะไรตรงๆ
อ่า
หยิบมาพูด ในเพลงรักซึ่งมีการเกี่ยวพาราสีกันพี่ว่ามัน
ครับ
กลมกลืนแล้วมันก็กลมกล่อมดี
อื
ครับ
มก็เลยได้พี่พี่ตั๊กแตนมาฟีดด้วย
อืม
ครับ
อย่างที่เล่าไปตอนต้นนะครับผม
ครับ
นี่
โอ้มีคนบอกว่ายอด เอ็มวี
ยอดวิวนี่ไปสองล้านแล้ว
ตอนนี้สองล้านแล้วครับ
ตอนนี้สามล้านกว่าแล้วครับ
จริงไหมครับพี่
สามล้านแล้วโอ้ยไม่อัปเดตเลย
ข้อมูลผิดนะฮะอ่ามีขึ้นมาให้ดูด้วย
นี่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  สามล้าน
ตื่นเต้นไหมครับพี่สามล้านครับพี่
สามล้านสามแล้วอ่ะ
ก็ที่บริษัทเขาบอกว่าเป็นยอดวิวซึ่งเร็วมากอะครับซึ่งเร็วมากพี่ก็รู้สึกโอ้โหดีแล้วส่วนใหญ่
อืม
feedback ก็คือเขาฟังแล้วก็มีความสุขกันซึ่งมัน ตรงกับใจพี่เลยพี่อยากให้ซิงเกิลแรกนี่แบบมอบรอยยิ้มให้คนไทยอะครับเพราะว่า
อืม
หลังๆหลายๆปีคนไทยเจอเรื่องแย่ๆเยอะนะครับประเทศเราพี่อยากมอบรอยยิ้มเอ้ยรอยยิ้มให้แล้วก็แบบ
ครับ ครับ
อ่า
รอยยิ้ม
ได้เยอะ
ฮ่าฮ่า
<laughs> อยากมอบมอบรอยยิ้มให้แล้วก็แบบมันก็ได้อย่างนั้นนะครับทุกคนแบบมีความสุขมากฟังก่อนไปทำงาน ลูกอยู่อนุบาลก็ชอบ
เออ
อืม
เออ
แสดงว่าตั้งแต่พี่จินตนาการตอนแรกจนออกมาเป็นรูปร่างเป็น
เออเออ
เอ็ม วี อะไรเงี้ยตรงตามที่พี่คิดไว้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมว่าเราอ่าส่งไปฟังเพลงตัวอย่างกันแบบสักนิดหนึ่งทวนอีกสักครั้งแต่จริงๆแล้วเพลงนี้คนน่าจะเพลงที่สองใช่ไหม
ครับ เพลงที่สอง
อ่ะอย่างนั้นเพลงที่สองเพลงที่ชื่อว่าแค่ล้อเล่น
แค่ล้อเล่นครับ
ครับ
ยังไงครับพี่
แค่เราเล่นก็เป็นเพลงร็อกบัลลาดสไตล์พี่นะครับพี่มักจะเขียนเพลง
อืม
เพลงช้าซึ่งแบบ รักไม่สมหวังแต่พี่ก็จะมีมุมมองอะไรของพี่ครับ
อืม
ให้มันฟังแล้วไม่เบื่อคือคนเรามันเพลงรักอกหักมัน
อืม
มันคือเรื่องเดียวเรื่องเดียวกันนะครับแต่พี่ต้องสไตล์พี่พี่ชอบหามุมมองอะไรมาที่มัน
ครับ
ฟังแล้วไม่เบื่อไม่เลี่ยนว่ามันซ้ำอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ก็เลยนึกถึงเรื่อง ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นบ่อยคือเรื่องเพื่อนแอบรักเพื่อนนั่นแหละ
อืม
ทีนี้เพื่อนคนนี้ดันมาแบบ สมมติเราเป็นผู้ชายแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเราแล้วเวลาโดน ไม่เป็นไม่สมหวังในความรักก็มาร้องไห้กับเรามาปรับทุกข์กับเราอยู่เรื่อยๆเนี่ย
อืม อืม
พี่ว่ามันมีสิทธิ์ที่ผู้ชายคนนั้นมันจะคิดไงว่าเฮ้ยหรือว่าเขาชอบเราอะ
อืม อ่า
ใช่ไหมครับปรับทุกข์ปรับโศกโทรมาปรับทุกข์ปรับโศกโทรมามาร้องไห้กับเราอะไรเงี้ยหรือว่าเขาชอบเราอะ
เรื่องจริง
อะไรเงี้ยครับก็คือ ไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องของเพื่อนพี่
อ๋อครับ อ๋อครับ
เรื่องของเพื่อนพี่แล้วก็ จนวันหนึ่งเขาก็ตัดสินใจว่าถ้าแอบชอบแล้วไม่กล้าบอกเดี๋ยวเราบอกเอง อะไรเงี้ยครับก็บอกเขาไปว่าเอ้ย ที่เราสนิทสนิทกันเนี่ยจริงๆรักเธอนะ ผู้หญิงก็หายไปเลย หายไปเลยครับก็ก็กลายเป็นว่าอ้าวเขาไม่ได้คิดอย่างเราสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเพื่อนที่แสนดีแล้วเขาจะอาจจะรักเรามันไม่ใช่เขารักแบบเพื่อน
อ้าว อื
เขาเลยบอกว่าโอเคโอเคถ้างั้นทุกอย่างที่ผ่านมาขอให้เป็นเรื่อง
ม
ล้อเล่นกันแล้วกัน
อ่าโหอ่าอย่างนั้น
เรื่องมันไปซะ
แม่ เรื่องอย่างนี้
เล่ามาขนาดนี้
คุณพลน่าอินมากเลยนะ
โอ้ยเอางี้ครับก่อนที่ผมจะอินกว่านี้ไปฟังเพลงตัวอย่างกันว่ามันเป็นยังไงกับเพลงชื่อว่าแค่ล้อเล่นครับผม ไหน เป็นยังไง
เธอโดนเขาทิ้งไปใจสลายครั้งใดเธอก็มาหาฉันทุกที มาระบายให้ฉันฟังมาร้องไห้ อยู่หลายครา หรือว่าเธอมีใจกับฉันหรือไรจึงมาคอยให้ซับน้ำตา คำว่าเพื่อนที่แสนดีที่เธอให้มา ทำฉันคิดมากไปกว่าเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ถึงวันที่ฉันพูดไป ว่ารู้ไหมที่ฉันแอ รัก รักเธอนานแล้ว หลังจากนั้นเธอก็หายหน้าไป ฉันเสียเธอไปแล้วใช่ไหม ไม่น่าเลย ขอนะเธอ ฟังฉันทีเอาอย่างนี้ได้ไหมอยากให้เธอคิดทำใจว่ามันแค่เป็นเพียง เรื่องล้อเล่น อย่าโกรธนะ
ครับแค่นี้แหละครับ
โอ้โห พี่ป้างมากๆอ่ะ
เออใช่พี่มาก
พี่ป้างมากๆอ่ะ เมโลดี้ยิ่งพอเข้าท่อนเหมือนท่อน B ใช่ไหม
อืม
ๆครับครับ
ที่มีดนตรีเข้ามา อันนี้เมโลดงเมโลดี้คือพี่ป้างเลย
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ครับ
เพราะ
สไตล์พี่สไตล์เพลงแบบเพลงช้าแบบพี่ครับ
สไตล์พี่เลย ชอบชอบชอบ
น่าอินกว่าเดิมอีก
เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ไม่จริงๆ เพราะว่าผมก็เป็นแฟนเพลงพี่ป้างสมัยผมเด็กๆ ก็คือเล่น Alternative เนี่ย
ครับ
พี่ป้างก็ยุคนี้จริง
ครับ
อืม
ๆและกลิ่นพวกนี้มันกลับมาแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเออ
คนทันยุคไหน
Alternative ยุคพี่ป้างเลยหัวล้านใจน้อย
ผมทันไฮด้านะ
<laughs>
ผมผมยอม
โอเค อีกเพลงหนึ่งเลยใช่ไหมฮะ
อ่ะ อ่ะอีกเพลงหนึ่ง
เข็นครกข้ามภูเขาครับ
เอ
เพลงนี้ featuring กับ
อ
Fucking Hero
Fucking Hero ด้วย
Fucking Hero ครับ คือมันเป็นเพลงร็อกแรงๆครับเพลงร็อกแรงๆก็
ครับ
เดือดเดือดหน่อยพี่ก็รู้สึกว่า อยากให้ก๊อฟเข้ามาร้องแรงๆในเพลงนี้ครับแล้วก็
อืม
เพลงนี้ก็เป็นเป็นร็อกที่มี groove อะแบบร็อกที่มีจังหวะจะโคนแบบหนืดหนืดหนึบๆเงี้ยน่าจะเหมาะกับก๊อฟเขาอะไรเงี้ยแล้ว
ครับ
ตัวพี่เองก็ ไม่ได้ร้องด้วยนะเป็นการตะโกนซะมากกว่าคือแบบแหกปากในท่อนฮุกอะไม่ไม่
อืม
เออ
เป็นการร้องก็คือ เออนี่ก็ไม่เคยทำนะมันไม่ได้เป็นเมโลดี้อะไรเป็นเป็นการแหกปากเหมือน เหมือนกึ่งกึ่งจะแรปกับเขาอยู่แล้วครับแต่แต่แต่ไม่ใช่แรปจริงๆ
อ่า
เอ่อเนื้อหาก็แบบ พูดถึงว่าการเข็นครกขึ้นภูเขาเนี่ย ใครๆก็รู้ว่าเป็นเรื่องยาก
อืม
แต่พี่คิดว่า ถ้ามีเพื่อนหลายๆคนหลายๆร้อยคนหลายๆพันคนมาช่วยเข็นเนี่ยมันเข็นได้
อืม
ก็คืออยากจะพูดถึงเรื่องว่า เวลาเราจะผ่านเรื่องอะไรยากๆอะครับมันต้องมีความสามัคคีครับ
อ๋อ
ต้องมีความสามัคคี ถ้ามัวแต่ทะเลาะกันไม่มีทางเข็นครกได้ครับอยากจะสื่อเรื่องนี้ครับ
อ๋อเจ
ใครจะเอาไป๋ใช้อะไรกัน
งเจ
ใครจะเอาไปใช้เรื่อง
๋ง
ใครจะเอาไปใช้กับเรื่องอะไรก็ได้ครับ
อ๋อ
ไม่ต้องมาถามพี่ว่าเรื่องการเมืองหรือเปล่าพี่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 ไม่ตอบใครอยากไปใช้กับเรื่องในครอบครัวเรื่องเพื่อนเรื่องฝูงเรื่องการเมืองเรื่องอะไรก็แล้วแต่ครับ
เออ อ่าแล้วแต่นะครับ
ครับ
มีมีตัวอย่างให้ฟังใช่ไหมฮะ
อ่าอย่างนั้นไปฟังเพลงตัวอย่าง
ครับ
อ่า
มีมีมีไปฟังกันครับ
Peace up. Yo. N A K A R I N come on. ฮ่าฮ่ามากับ F S C R O กาลครั้งหนึ่งมีนกกระจาบอยู่ฝูงหนึ่ง มันไปติดตะข่ายในพรานแล้วพวกมันก็พากันอึงต่างตัวตากระพือปีกตะข่ายยิ่งรัดตึงนายพรานเขาเลยยิงเพราะนกคงขายได้หลายตำลึงทองให้เกิดจากนกไม่ปรองดอง จะนับประสาอะไรในเมื่อสองเราไม่รอมชออุปสรรคตรงหน้าคือครกหนักหลายพันปอนด์ผลักมันคนเดียวมันคงไม่หมุนไม่หันผลักคือทางชันมันยิ่งไม่สั่นไม่คลอนเช่นเดียวกับนกที่ยกตะข่ายในพรานลำพังไม่ได้คนเดียวจะให้เข็นครกไปข้ามบรรพตฉันคงทำมันไม่ได้เธอเองมีแค่สองมือความจริงก็คือใช้แรงคนเดียวไม่ได้คนเดียวหัวขายคงทำไม่ได้ตาคงตางอยู่คงทำไม่ได้
เห็นครกขึ้นภูเขาเราทำคนเดียวไม่ได้เรื่องมันคงไม่ง่ายถ้ายังทะเลาะกันอยากให้ครกมันขยื่นต้องมีเพื่อนเดินเห็นครกกับภูเขาด้วยกันน่าจะดีเห็นครกขึ้นภูเขาเราทำคนเดียวไม่ได้เรื่องมันคงไม่ง่ายถ้ายังทะเลาะกันอยากให้ครกมันขยื่นต้องมีเพื่อนเดินเห็นครกกับภูเขาด้วยกันน่าจะดี
โอ
โหอันนี้
้
อันนี้สิ อันนี้สิไม่แปลกจากพี่ป้างเดิมๆมา
ผมแต่ผมว่ามันมีกลิ่นแบบพี่ป้างนะ
มีกลิ่นของพี่อยู่
มีกลิ่นแบบพี่ป้าง
ครับ
แต่แปลกใช่ไหมพี่
แต่ก็แปลกนะไม่ไม่ไม่เคยทำเพลงอย่างนี้ครับ
ครับผม
เพลงที่แบบไม่ร้องเลยอย่างเงี้ยนี่เหมือนท่อนฮุกก็เหมือนไม่ค่อยได้ร้องครับเป็นการ fill ออกไปมากกว่า
อืมแต่เดาว่าถ้าเล่นสดเพลงนี้น่าจะสนุกเลย
ครับ
มัน
ทีเดียวเลย
น่าจะเดือดนะครับน่าจะเดือด
ครับ <laughs>
เอออันนี้มันมีความเป็นกลิ่นแบบถ้าในมุมผมนะ
ครับ
มันเหมือนพวก nu มีความเป็น nu metal ผสมพวกแรปเปอร์
อืมอืม
สมัยแบบ
ครับ
อืม
ยุคที่มัน peak ๆอ่ะ
หลายแนวผสมอยู่ครับเพลงนี้มีมี funky ด้วยมี
เออ อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
มี hardcore หน่อยๆด้วยมีอะไรเงี้ยครับมีแบบหลายๆผสมอยู่ครับ
อ่า โอ้โห
แสดงว่าพี่ป้างก็มีความสนใจในดนตรีในอีกแนวหนึ่งด้วยเหมือนกันใช่ไหมพี่
ก็มีมีมีบ้างครับ
อ๋อ
พี่ก็ชอบเอ่อเพลงร็อกวงใหม่ๆอันไหนฟังเดือดๆพี่ก็ชอบ
อ๋อ
ครับ
อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับผมเราไปเพลงต่อไปครับผมที่เหลือคือรักแท้
ที่เหลือคือรักแท้ครับ
โอ้น้องมีน้องถึงก็คลางขึ้นมาเบาๆชอบ โอ้ย
ใครชอบอ่ะใครชอบ
ใครชอบใครชอบ
โอ
โอ้
้
ย
ยังไงครับพี่เพลงนี้
ยังไง
คือ มันเกิดจากการพี่ไปกินข้าวตามร้านอาหารนะครับแล้วพี่สังเกตนะครับ มันจะมีคู่ที่ คู่แฟนกันซึ่งมันจีจ๋ากันมากเลยป้อนเปิ้ลอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยซับน่องซับหน้าแบบ เราดูแล้วก็เราดูแล้วก็ขนลุกนะครับเฮ้ยแล้วก็มีบางคู่ที่ นี่มันนั่งนั่งเงียบๆกินกันไปเรื่อยๆว่าไม่คุยสักคำเลยเว้ย
ไอ้นั่นต้องแต่งงานแล้วแน่นอนพี่
เออแต่งงานกันแล้วแน่นอน
ทัวร์
อินอินอิน
ทัวร์เลยไอ้คู่แบบนี้นั่งกินแล้ว
อิน
แต่งงานกันแล้วแต่งแล้ว
เช็คบิล
ใช่ไม่พูดกันสักคำไม่พูดสักคำ
รีบกลับอย่าอยู่นาน
แต่เขายังคงอยู่ด้วยกัน
อ่า
เขาไม่ได้ไปไหนเขายังคงอยู่ด้วยกันพี่กันเมื่อเออมันมีเยอะนะที่คู่แต่งงานที่เป็นอย่างนี้ครับ
อ่า
แต่พี่คิดว่าคู่เนี่ยจะอยู่กันไปนานๆนะแล้วพี่รู้สึกว่า ไอ้สิ่งที่มันหายไปอ่ะ มันคือความลุ่มหลงในระยะแรก
อืมอืมอืม
ความรักมันต้องใช้ระยะทางและเวลาพิสูจน์
อืม
ถ้าคู่นี้เขาแต่งงานกันมานานพี่สมมติว่าคู่ที่นั่งนิ่งๆไม่พูดกันน่ะถ้าเขาแต่งงานกันมานานแล้วจนไม่พูดกันขนาดนี้แปลว่าเขาได้พิสูจน์เวลาพอสมควรแล้ว
อืมครับผม
ความลุ่มหลงในในระยะแรกความลุ่มหลงของการตกหลุมรักมันหายไป
อืม
มันมีใครมานั่งป้อนอะไรจนจน จนจนถึงอายุสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบแล้วครับพี่ว่าไอการนิ่งๆนี่แหละ
ครับครับ
แล้วยังอยู่ด้วยกันพี่เรียกมันว่ารักแท้
อ๋อที่เหลือคือรักแท้
พี่ก็เลยเรียกว่าเออที่เหลือเหล่านี้จริงๆแล้วมันคือรักแท้
อ๋
ครับครับ
อ๋อพอพี่ป้างอธิบายก็เข้าใจนะว่าแปลว่ายังไงอะไรคืออะไร
อ เก็ตนะ อ่ะอย่างนั้นเราไปฟังเพลงตัวอย่าง
มีมีไหมครับมีนะฮะ
นี่
คือเหมือนเหมือนพี่พี่แยกความหลงกับความรักออกออกด้วยกันแยกให้เห็นครับ
อ่า อ่ะไปฟังพร้อมกันครับ
วันๆก็นั่งแต่ดูข่าวไม่เห็นจะทำอะไรเลยไม่เห็นจะทำอะไรเลยไม่เห็นจะทำอะไรเลยเนี่ย แล้วมุ้งลวดก็เปิดค้างเปิดค้างเอาไว้ วันๆก็นั่งแต่ดูข่าวนั่งแต่ดูข่าวนั่งแต่ดูข่าวไม่เห็นจะทำอะไรเลยเนี่ย แล้วมุ้งลวดก็เปิดค้างเปิดค้าง
คล้ายๆวันนานๆไปดูเหมือนเราคงจะจืดจาง ไม่พูดไม่คุยกันเหมือนก่อน ทุกครั้งที่เราเจอกันไม่เหลือคำพูดที่อ่อนอ่อน มันต่างจากเราตอนแรกๆไม่หึงไม่หวงไม่เดินควงแขนเหมือนวันเก่า เงียบเงียบมานั่งกินข้าวกันสองคน ไม่หวานไม่แวว ดูดูไปแล้วมันจำทนทั้งที่เมื่อก่อนนอนเคยหวานมา แต่ใครจะรู้ไหมที่เหลือคือความรักที่จริงค่า รักไม่ผันแปรและถาวรหมดความหลงไหลเหลือไว้เพียงความมั่นคงแน่นอน รักแท้มันซ่อนอยู่ข้างใน Yeah.
โอ้โห
ก็ พอ
เพราะเพราะ
พอได้ฟังที่พี่ป้างเล่าให้ฟังถึงเพลงแล้วก็ฟังจากเพลงที่เปิดมาเนี่ย มันเป็นอารมณ์ยิ้มยิ้มนะเหมือน
ครับ
ยิ้ม
กับจริงๆแล้วเป็นเพลงเร็วผมตอนแรกผมนึกว่าน่าจะเป็นเพลงช้าค่อยๆแล้ว
ไม่ไม่
เออ
ไม่ใช่เป็นเพลงสนุกเลยล่ะ
เป็นอารมณ์ยิ้ม
มีความสุขอ่ะ
แล้วก็เมื่อเมื่อเมื่อวานนี้มีหลายคนได้อัลบั้มไปแล้วตอนค่ำๆนะครับ มีถามใน Facebook พี่เยอะมากเลยว่าเสียงผู้หญิงที่พูดตอนต้นเพลงนั้นเสียงเมียเสียงเมียพี่หรือเปล่า
ครับ ใช่ป่ะครับ
คำคำตอบคือ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เสียงพี่สาวพี่ พี่สาวพี่
อ๋อ
พี่สาวพี่สาว
พี่สาวนะครับพี่สาวนะฮะ
เสียงเดียวกับที่เล่าเรื่องในเพลงทฤษฎีจ่าฝูงครับ
อ๋
อืม
คือพี่สาวพี่ครับ
อ เหมือนมันพอพี่ป้างเล่าให้ฟังพอยิ่งได้ยิ่งฟังเพลงผมรู้สึกมันเหมือนเออความรักมันถูกกรองมาทีละชั้นนะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
แต่ละปีแต่ละปีนะ กรองออกมาจนเจอ
พอพูดเรื่องนี้พลจะอินเป็นพิเศษนะฮะ
เฮ้ยพี่แหม
<laughs> อีกเพลงหนึ่งครับข้ามอีกเพลงต่อไปเพลงนี้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษเลย
อ่ะเพลงต่อไป
Countdown to Zero ครับพี่
ครับ คือมันค่อนข้างจำเป็นที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษครับ Countdown to Zero เพราะว่าพี่ลองแต่งเป็นภาษาไทยแล้วชื่อ จะใส่ว่าอะไรดีวะเออ
นับถอยหลัง
นับถอยหลังถึงศูนย์มันไม่เพราะครับแต่พี่ว่าคำว่า
มันก็ ครับผม
Countdown to Zero มันฟัง สมมติฟังกลมกล่อม
อ่ะ
ก็เลยต้องจำใจใช้ภาษาอังกฤษ
ครับ
ครับก็คือเรื่องราวมันประมาณว่า เขารออะไรอยู่สักอย่างหนึ่งครับแล้วเขาเขาเขาดาวในตัวเองอ่ะเขานับถอยหลังด้วยตัวเองเฮ้ยจะถึงแล้วเว้ยจะถึงแล้วเว้ยจะถึงแล้วเว้ยแต่พอถึงเลขศูนย์เพราะ แม่งกลายเป็นศูนย์เปล่าหมดเลย
อ่า
กลายเป็นศูนย์เปล่า พี่ก็เลยเอาไอ้ตรงจุดนี้เล่นว่าไอ้คำว่าเลขศูนย์เนี่ยมันหมายถึงศูนย์เปล่าใช่ไหม ศูนย์เสียไปใช่ไหมเสียศูนย์เสียใจใช่ไหม
อืม
จริงๆแล้วที่รอมามันไม่มีอะไรเลย มาถึงเลขศูนย์
โอ้โหแงแงแง โอ้ยน้องน้องคนนู้นละลายน้องคนนู้นละลาย
จริงๆมันมีมันมีเรื่องเรื่องของธรรมะและสัจธรรมแฝงอยู่ด้วยนะครับ
อืม
มนุษย์เราทุกคนแล้ว พอถึงวันหนึ่งเราก็จะไม่เหลืออะไรเลยนะครับมันก็คือจะสูญไปนั่นเอง
อืม
อืม
และใครจะไปเป็นเรื่องธรรมะใครจะเป็นเรื่องรักอะไรก็แล้วแต่หรือใครจะเป็นเรื่องงานที่เรารอหรืออะไรก็แล้วแต่ พอเจอเลขเลขศูนย์แล้วจะได้ไม่ต้องเคว้งคว้างมากจะได้รู้ว่าทุกๆคนมันจะเจอแบบนี้บ่อยจะได้มีเพื่อนกัน
อ
ครับ
ื
มีให้ฟังใช่ไหมครับ
ม มีให้ฟังครับอ่ะเราไปฟังเพลงตัวอย่างกันครับผม
โอเค
สี่สาม นับถอยหลังด้วยความสุขใจ รอวันนี้ มีความหวัง แม้นานแค่ไหน สองหนึ่ง แล้วก็ถึงตัวเลขสุดท้าย พอถึง เลขศูนย์ตรงนี้ กลายเป็นความเหน็บหนาวทันทีที่ตรงนี้ ไม่มีใคร มาถึงเส้นชัย แต่แพ้พ่ายการรอคอยที่แสนยาวไกลหมดความหมายที่รู้ตัวว่าสูญเปล่า สูญไป เลขศูนย์สูญเสียใจ เสียไป สูญเปล่า
นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง track พี่พี่ป้างเคยมีเมโลดี้ลึกๆขนาดนี้ในในการทำงาน
เออ
ผมรู้สึกเหมือนแบบไม่เคยได้ยิน
เมโลดี้ dark dark ขนาดนี้
เออ dark ดิ่งขนาดนี้เลย
อันนี้ dark มากครับ dark ดิ่งมากเพลงลองลองไปใครซื้อแล้วลอง กลางคืนมืดๆลองเปิดใส่หูฟังแล้วลองฟังดู dark มาก แต่พี่อยากจะสื่อความแบบ ความว่างเปล่าของเลขศูนย์เนี่ย
อืม
แล้วก็อยากจะให้รู้ว่าความว่างเปล่าของเลขศูนย์เนี่ย มันมีกันทุกคนครับ
อืม
มีกันทุกคนครับ
อืมก็อย่าอย่าไปท้อยังไงก็เจอ
อย่าไปท้อมีกันทุกคน
โอเค
ยังไงก็เจอแน่ๆเลขศูนย์นะครับชีวิตเรา
อ่านะครับนี่ก็เป็นเรียกว่า ห้า เพลงใน EP อัลบั้มกลางคนของพี่ป้างนะครับผมเดี๋ยวเบรกนี้เราพักกันสักครู่นะครับแล้วก็เบรกต่อไปใครที่มีของเจ๋งๆ ที่เป็นของสะสมของพี่ป้าง ผมว่าหลายคนคงเตรียมมาในนี้ เตรียมฮะ อะไรจัดนะ ใจเย็น
เสียงอะไรแว่วๆอยู่เสียงแว่วๆอยู่แถวเนี้ย
เออ
เพลงคุยกัน
โอ้เอออย่าเพิ่งคุยกันสิครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm Z ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน gmm Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช live gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี